จะลงเบ้ของโอ้วโปรเจกต์ผู้ลงก็เป็นการแบพีอาร์สินแครด้วยนะคะองค์กรทีมงานคุณด้วยที่มีส่วนร่วมกับมโโรเจ็์ค่ะน้ำมันเจ็ดแล้ว